ผู้หญิงน่าจะชอบอะไรหวานๆหวังว่าจะมัดใจชมพู่ได้นะ เฮ้ย ชมพู่ครับ น้ำหวานผมให้คุณครับ
พี่โจ๊กเกอร์ พี่กะจะให้หนูอ้วนตายเลยเหรอ มาที่ไรก็สั่งแต่น้ำหวานให้กิน อันอื่นมีสั่งเยอะแยะทำไมไม่รู้จักสั่ง พี่จะไปไหนพี่ก็ไปเลยนะ อย่าลืมจ่ายค่าน้ำให้ด้วยล่ะ
จ๊ะเอ๋มะเหมียว คนก็สวยวาดรูปก็สวยมะเหมียวชอบวาดรูปเหรอ
พี่โจ๊กเกอร์ อย่ามากวนได้ไหม คนกำลังใช้สมาธิอยู่จะไปไหนก็ไป
ฮะ เอาอีกแล้วเหรอ
อื้อหือมาร้านนี้ฉันไม่เคยผิดหวังเลย ดอกไม้สวยๆทั้งนั้น ฉันชอบธรรมชาติ
พี่พรชอบธรรมชาติ แบบนี้ต้องมัดใจพี่พรได้แน่นอน พี่พรครับ ผมเห็นพี่พรชอบต้นไม้ ผมเลยเอาต้นไม้มาฝากครับ จากใจผม
พี่โจ๊กเกอร์จะให้ฉันแบกกลับบ้านยังไง ฉันชอบความโรแมนติก คนอะไรไม่โรแมนติกเลย จะไปไหนก็ไปไป
เฮ้ยสามคนแล้วนะ
โจ๊กเกอร์ แกบ่นอะไรของแกวะ
จีบสาวดิสามคนแห้วตลอดเลยว่ะ
จะมัดสาวได้ต้องมีทีเด็ด
ฮะ มัดสาวเลยเหรอ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ มัดใจสาว คอยดูทีเด็ดพี่นะน้อง หน้าตาดี ใส่ชุดอะไรก็หล่อใส่ชุดอะไรก็สวย ดูดีไปหมดเลยว่ะ
โอ้มิทีนสุดยอดเลยว่ะทำยังไงวะ
พี่มิทีนจอดก่อนค่ะพี่มิทีนจอดค่ะ
จอดค่ะ
แม่ครับเขาสาวอะ
ชุดสวยมากเลยค่ะ ไปซื้อมาจากไหนเหรอคะ
ที่ไหนคะชุดนี้อยากได้ค่ะพี่มิทีน
พี่มิทีนชุดนี้ไปซื้อมาจากไหนอะบอกพิกัดชุดมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ถูกใจถูกใจ
ชุดนี้เหรอ อยากได้แบบผมจิ้มตะกร้าได้เลยนะครับ สรุปอยากได้ชุดผม เองเหรอ
นึกว่าจะมีทีเด็ดอะไร ที่แท้ก็อยากได้ชุด ไปกลับ